สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสกุลสุขนนะครับ ผมเหนื่อยคลิปนี้ คลิปนี้ยังอยู่ในป่าอยู่นะครับเนาะวันนี้เก๋ไปหากิ้งกลางดงหรือสบู่เลือดบ่มีเลยครับพ่อแม่พี่น้องเขา เขามาเก็บไปหมดละ เสียดายเด้บ่มีเลยครับผมสำหรับแฟนคลับและ เอฟ ซี ที่สั่งมาบ่มีก็บ่เป็นอย่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเห็นเป็นหน่วยใหม่ก่อนครับเห็นเป็นหน่วยใหม่ก่อนเดี๋ยวผมสิไปหามาให้เนาะครับเนาะ ปีนี้อดซะก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปดู ลูกชิดหรือลูกซกกันครับว่ามันจะมีบ่ครับอันนี้ก็ย่างมาไกลเติบแล้วครับผม ผมเห็นว่าสองสามคลิปแล้วครับผมแต่ยังอยู่ในป่าอยู่นะคลิปนี้ เข้าไปเบิ่งลูกซกกัน ว่าจะมีไหมครับ ลูกซกหรือลูกชิด ที่เขาเอาไปเฮ็ด ลูกชิดที่ตักใส่ไอศครีมแหละครับนั่นแหละที่ตักใส่ไอติมของเขาแหละ นอกจากเขาเอาไปทำใส่ไอศครีมแล้วเอาไปใส่ไอศครีมกินแล้ว สรรพคุณของมันมีอะไรบ้างนะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้พอดีมีหน่วยพอดีเลยครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยโชคดีครับผม ยามมาบอกยังไก่หน่วยเต็มเลยครับผมกำลังสุกน้ำครับหมูเขากินคัก หมูน่าสิเขากินคักเลยครับพ่อแม่พี่น้องอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับเนาะขออนุญาตกลับกล้องก่อนอยู่ข้างหน้าผมนี่เองต้นซกนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาอธิบายสรรพคุณกันว่ามันมีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตกลับกล้องก่อนครับ ในที่สุดเท่ากับมาพ่อมันจนได้ครับผมลูกซกหรือลูกชิดนะครับผมนี่แหละครับผม เนี่ยครับเบาเอ็มกำลังสิตัดสอยอยู่ครับเพราะว่ามันขึ้นไปได้ครับผมต้นมันมีแต่ใหญ่อย่างบูเต้หมดแล้วมันขึ้นไปได้ครับผมเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งไกลๆนะครับพ่อแม่พี่น้องว่าเนื้อมันเป็นยังไงครับ นี่เดี๋ยวซูมให้เบิ่งไกลๆเลยครับเนี่ยลูกมันลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยครับลูกมันลูกซกครับผมนี่ต้นของแท้เลยนะครับนะอ่านี่ของแท้เลยครับเดี๋ยวบ่าวเอ็มสิสอย ลูกลงมา ลูกซกหรือลูกชิดสามารถเอาไปดองได้นะครับพ่อแม่พี่น้องหรือเอาไป ต้มมันก่อนครับย่ำเขาตัดลงมาเป็นทลายทลายใหญ่ๆเนี่ยครับผมทลายใหญ่ๆเนี่ยเวลาเขาตัดลงมาเนี่ย ทลายทลายใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเอาไปต้มก่อนครับต้มแล้วกับ ผ่าเอาลูกอ่อนมันข้างในแกนในมันเนี่ยครับผมไป ย่ำเขาย่ำเขาไปกินไอติมอ่ะพ่อแม่พี่น้องเขาจะตักใส่ครับจะตักลูกชิดใส่ก่อนครับผมนี่แหละผมเชื่อว่าหลายคนเคยกินหรือน้ำแข็งใสครับนี่แหละลูกชกหรือลูกชิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยนะแถวภาคใต้แถวพังงาฮิตแห้งครับพ่อแม่พี่น้องสรรพคุณก็ไม่มีอะไรมากสรรพคุณของมัน ก็แค่ บ่าวเอ็มกำลังกัดอยู่สรรพคุณของมันก็แค่ ต้านเชื้อไวรัสทุกชนิดนะครับเนาะในกระเพาะอาหารครับผม รักษาโรคกระเพาะอาหารก็แค่นี้เองครับบ่มีอีหยังหลายครับสรรพคุณของมันครับผมนอกจากนั้น เนื้อใยของมันตามลำต้นยังใช้ไปเป็นแปรงสีฟันได้ด้วยครับพ่อแม่พี่น้องมันมีลักษณะแปลกหม่องนึงนี่แหละครับผมอันนี้ข้อมูลผมก็ผมบ่เก่งด้านลูกซกนะครับนะแต่ว่าผมผ่านมาผมก็หาให้เบิ่งนะครับเนาะ ทายให้เบิ่งครับผมเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยครับผมมีอย่างกับสิทายลงไปให้เบิ่งนะครับว่าการเป็นอยู่ของมันเนี่ยการที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดอยู่ตามเขาเนี่ยมันเกิดแบบไหนครับผมเนี่ยมีแต่ห้อยหมูป่ามาขบกินครับหมูป่าหรืออีเห็นหรือชะมดหอมนั่นเองครับชะมดเช็ดมากินเต็มหมดครับพ่อแม่พี่น้องข้างล่างเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับเดี๋ยวให้บ่าวเอ็มเนี่ยต่อยหน่วยมันลงมาให้เบิ่งก่อนครับแล้วสิพาให้เบิ่งนะครับว่าชิ้นในของมันเป็นยังไงแข็งแห้งครับพ่อแม่พี่น้องนอกจากมันสุกครับมันจังสิหล่น ตีเลย ตีตีเลย บ่าวเอ็มต่อยละบ่าวเอ็มต่อยละครับพ่อแม่พี่น้อง อ่า อ่าอ้าวหล่นหน่วยหนึ่งแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอาอีกเอาอีก อืม อืมหล่นสองหน่วยละ อ่า <laughs> เหนียวแห้งครับพ่อแม่พี่น้องเลยเนี่ยแหละครับที่เขาตัดขึ้นเอามาเป็นพวงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องวิธีต้มเนี่ยมันสิขั้นแน่นอนนึงนะครับวิธีต้มเนี่ยเขาสิ เอาลงมาแล้วเอาปิดต้มก่อนครับ ส่วนมากเขาจะต้มก่อนเขาจึงแกะออกมาครับผมแต่บางคนก็บ่ต้มแต่บางคนเขาก็สิพาออกเลยครับผมนี่แหละลูกซกครับผมต้านไวรัสอย่างดีเลยครับต้านไวรัสทุกชนิดในกระเพาะอาหารนะครับผมแก้โรคกระเพาะได้อย่างดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ส่วนมากเขาจะเอาไปเฮ็ดสินค้าโอท็อปใบมันล้านมันสิเอาไปแอมบ้านแอมฝาได้ครับผมส่วนมากนะใบมันเนี่ยเอาไปทำเครื่องจักสานได้ครับพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า สรรพคุณหลักๆของมันเลยเนี่ยคือ รักษาอาการโรคกระเพาะอาหารครับผมหรือเป็นแผลในลำไส้นั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องก็มีแค่นี้แหละครับบ่มีอย่างหลายครับผมข้อมูลที่ผมไปเอามาก็มีอยู่แค่นี้ครับผมจึ๊บจึ๊บโอ้คือจะไปตกไก่แถเนาะบัดนี้เนาะครับเดี๋ยวผมจะลงไปเอาให้เบิ่ง สิพาไปลงเบิ่งครับ ลงไปดูซิว่า นี่รากมะนาวปลาครับ นี่ครับมีต้องห้อยหมูขบกินเลยครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมีต้องห้อยหมูขบเลยครับเนี่ย เนี่ย ลักษณะของหมูกินเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างสี่เลยมีแต่ห้อยหมูขบ อันนี้บ่ได้มาหลายมือแล้วหมูเม็ดในมันก็จะเป็นเม็ดจังสี่ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง เม็ดในมันนะเม็ดในมันครับ เม็ดในมันครับ อันนี้ห้อยอีเห็นกิน โอ้ยล่นไปทางไหนแน่นอนเนาะ โอ้ นี่ครับผม ลักษณะของหน่วยมันจังสี่เลยพอแล้วพอแล้วเอ็ม เนี่ยครับลักษณะของหน่วยมันสิเป็นจังสี่เลยครับเนี่ย สิเป็นจังสี่เดี๋ยวให้บ่าวเอ็มพาให้เบิ่งเนาะครับว่ามันเป็นจังไดข้างในว่าเขาเอาอย่างไงเอาแบบไหนไปกินสามารถยอดอ่อนของมันด้วยครับพ่อแม่พี่น้องยอดอ่อนของต้นซกนี่สามารถเอาไปแกงกินได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องสามารถเอาไปทำจิ้มกับน้ำพงน้ำพริกจิ้มกับแจ่วกับปนอีหยังก็ได้ครับผมหรือสามารถเอาไป เฮ็ดเป็นเลี่ยง กินได้เลยครับผมเนี่ยครับ แต่ผมเบิ่งเบิ่งเลยสิมีห้อยเหม็นมากินหลายเลยครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันมีแต่หูเหม็นครับเนี่ย นะครับหูเหม็นข้างในเนี่ยครับ รูเหม็นเยอะแยะเลย เนี่ยมีต้องให้หมูปลาลงมากินครับคันหมูปลามันครบ หมูป่ามันกัดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยหมูป่ามันขบครับเนี่ยหมูป่ามันขบกินเม็ดในไปครับพ่อแม่พี่น้องเอาเดี๋ยวเฮาขึ้นไปข้างเทิงกัน เดี๋ยวไป ให้บ่าวเอ็มพาให้ดูนะครับว่า ข้างในมันเป็นจังไดเนาะครับเนาะสรรพคุณบ่มีอย่างไรครับพ่อแม่พี่น้องสรรพคุณก็แค่ต้านไวรัสครับและรักษาโรคกระเพาะ แค่นั้นเองครับ อ่าบ่าวเอ็มเอามีดพาให้แฟนคลับและ เอฟ ซี ดูสิ ว่าข้างในมันเป็นยังไงครับ ส่วนมากพาก็สิกินได้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง แต่โอ้สายพันธุ์เหล็กตัวนี้คือจังงามแต่ครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องเอ้พ่อแม่พี่น้องเออสายพันธุ์เหล็กป้าสายพันธุ์ตัวนี้แม่คืองามแต่เนี่ยสายพันธุ์ตัวนี้แม่นี่ครับ โอ้สายพานเนี่ยครับรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตสายพานเนี่ยครับโอ้สายพานครับนี่เป็นแค่จังสายพานรถไถเลยเดี๋ยวตัดไปสักหน่อยนึงมันงามแห้ง ครับนี่ พาลูกในมันครับ บ่าวเอ็มกำลังพาอยู่ เนี่ยลูกในมันจะเป็นอย่างนี้แต่ขันต้มนี่มันสลอนดีครับพ่อแม่พี่น้องขันต้มนะเนี่ยมันเป็นอย่างสีเลย
น้ำตาลอ่อนครับ
ครับก็คือตังตาลอ่อนแหละครับพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าขันต้มเนี่ยมันสลอนแล้วเขาก็จะเอาไปเม็ดในมันเขาก็จะเอาไปใส่ ไอติมนี่ครับผมเนี่ยใส่น้ำแข็งใสนะครับแกะดูสิมันเป็นยังไง นี่ครับ เนี่ยครับก็จะเป็นลูกชิดเลยครับพ่อแม่พี่น้องที่ ลังคนก็แต่สมัยโบราณเขาจะเอาไปทำเครื่องคิดเลขครับผมที่เขานับไปตอกแตกตอกแตกไปมานี่ครับ
เขาจะเอาไปต้มก่อนมันถึงจะร่อน
เห็นบอลลักษณะนี้เลยครับนี่ลักษณะนี้เลยเห็นบอลนี่แหละลูกชิดนี่ครับผมนะบ่าวเอ็มกินเหรอครับผม
หวาน
มันหวานครับรสชาติมันหวานยอดอ่อนมันนะครับพ่อแม่พี่น้องยอดอ่อนมันน่ะสามารถเอาไปเลี้ยงแกงกินได้เลยครับยอดอ่อนมันครับผม ยอดอ่อนมันนะนี่แหละครับก็ต้นซกครับผมนี่แหละ ต้นซกหรือต้นชิด ครับหรือแล้วคนก็เอิ้นลูกชิดครับ นี่แหละเห็นมากินครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับพ่อแม่พี่น้องจำไว้เด้อครับเด้อสมุนไพรตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรเหมือนกันสมุนไพรเบื้องต้นก็ รักษาโรคกระเพาะ ครับผมแล้วก็ต้านไวรัสทุกชนิดแค่นั้นเองฆ่าเชื้อครับผมฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อไวรัสลงกระเพาะแค่นั้นเองครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับผมก็บ่มีอย่างไรแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เบาเอ็มถือกยางมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ ขั้นยิบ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 เลยเพิ่นว่าขั้นทางหนาเลย เบาเอ็มถือกยางไปแล้ว โอ้ยเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเลยเมื่อยแห้งครับผมเพราะว่าสมุนไพรข้างล่างเนี่ย แถวภาคอีสานเฮาเนี่ย คนที่เฮ็ดคลิปสมุนไพรเนี่ยเขาก็หาได้แต่แถวภาคอีสานแต่ว่าไอ้สมุนไพรตัวที่หายากๆเลยเนี่ยมันมีแต่อยู่เทิงเขาครับพ่อแม่พี่น้องผมก็สิสรรหาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อสำหรับ ลูกซกครับผมพ่อแม่พี่น้องที่อยากเบิ่งสดๆครับผมลูกซกนี่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยนะครับเอาไปต้มครับผมเอาไปต้มขายแถวพังงา นิยมใช้นิยมกินครับผมและลูกชิดเนี้ยที่อยู่ในไอศครีมก็นั่นแหละมัน โตนี่แหละครับลูกชิดครับผมว่าเขาเอามาจากไหนนี่แหละครับแถวพังงา ข้อเด่นๆของมันเลยครับเขาบอกว่าสามสิบปีจะออกลูกครั้งหนึ่งแต่ประสบการณ์ผมที่ผมเคยเป็นนายพรานมาที่เคยเที่ยวป่าเที่ยวเขามาสมัยผมเป็นนายพรานเนี่ย ผมว่ามันออกตลอดปีเลยครับตามที่ผมเบิ่งนะสามสิบปีมันออกลูกครั้งหนึ่งมันออกตลอดปีพอมันสุดลูกปุ๊บมันก็ตายครับมันสิตายโดยอัตโนมัติของมันเลยจะตายโดยธรรมชาติของมันเลยครับ มันออกแบบออกยาวเลยครับสามสิบปีพอมันครบสามสิบปีปุ๊บมันก็จะออกลูกยาวเลยพอมันออกลูกแล้วมันก็ตายครับพ่อแม่พี่น้องซกมันก็แปลกตรงนี้แหละครับผมพอหมดลูกแล้วตายทันทีครับผมสิตายเลยครับผมแต่ว่า ระยะของมันในสามสิบปีเนี่ยครับผมมันจะมีลูกพอมีลูกแล้วมันก็ยาวครับมีลูกยาวเลยมีลูกตามที่ประสบการณ์ที่ผมเบิ่งนะห้าหกปีกกเนี่ยครับเนี่ยกกกกที่เฮาทายอยู่เนี่ยที่ผมทายเบิ่งอยู่เนี่ยกกเนี่ย เป็นสิบปีแล้วเลยครับเนี่ยหน่วยมันอ่ะครับหน่วยมันเป็นสิบปีแล้ว มีลูกเป็นสิบปีแล้วนะครับแต่ว่า ตามที่ผมได้เบิ่งตามที่ผมเนี่ยยางไปเบิ่งเนี่ยต้นที่ว่าสุดลูกแล้วไม่มีลูกอีกแล้วก็คือจะตายเลยครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะครับเนาะที่ผมได้ผ่านมาแล้วก็ผมก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับมันมี เอฟ ซี แฟนคลับเลยอยากเบิ่งครับผมสรรพคุณในสมุนไพรก็ไม่มีอะไรมากนะครับจำไว้เลยครับ แค่ รักษาโรคกระเพาะในอาหารและก็ฆ่าเชื้อในกระเพาะครับผมเบาเอ็มขั้นหรอครับผมเมื่อกี้กินหน่วยสกเข้าไป <laughs> บ่ได้ต้มครับผมถือยางมันครับขันยางมันมีมันสิขั้นครับผมมันสิขั้นยุบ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 คือจังเข้าถึกหมามุยแหละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งขอให้มีความสุขความเจริญทวนหนาครับผมขอบคุณครับสำหรับ กด sub กด subscribe กดแชร์ผมผู้ใดถือใจก็อย่าลืมกดแชร์กดแชร์ผมด้วยครับเด้อจะครบ สี่พัน sub แล้วครับผมก็ผมก็หวังว่าผมจะได้เป็นยูทูบเบอร์คือเขาเนาะครับนะ น่าจะได้สักแสน sub ถึงจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับนะ ขอบคุณสำหรับที่มาติดตามรับชมให้มีความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาสำหรับคนที่เข้ามาชมขอบคุณครับ